สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ทางวัดมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญศิลาปารมี เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยนะคะ
วัดพระธาตุหมื่นหิน กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุม เมืองบนหนุนอุ้มคนมาตุ่มโฮมด้วยแห่งศรัทธา บารมีแผ่ไปทั่วลา หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลา ผู้แตกฉานวิปัสสนากรรมฐานยังรู้ ดำรงตนอยู่เรียบง่ายบ่หวังสิ่งใดลาภยศสื่อเสียง พระเถระผู้เรื่องซึ่งพุทธาคมและเปรียมด้วยเมตตา ลูกศิษย์ลูกหามาจากทั่วทิศ หอบเอาชีวิตมาเพิงใบ บุญทุกคนจากใสเรื่องใดเครื่องคนให้ปู่มาหนุนมาส่วนลูกขึ้น พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมาแต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา ตั้งนะโมขึ้นมาอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนาพลิกชะตาให้ลูกที ราหูสุริยัง จันทังปมุจจโส เปิดโลกเปิดตาราหูผู้ปิดอยู่ให้เห็นแจ้ง ให้แสงธรรมพระอุปคุตนำส่องอย่าได้เศร้าหมองหุ่งเฮืองทุกภัยบ่ยานภวชิระโสพลนายานเบิ่งแง่งลูกหลานแน่เด้อหลวงปู่ พระปิตาจินดามณีเศรษฐีให้มาอยู่ให้ร่ำให้รวยคือหมู่แน่เด้อหลวงปู่ผู้ข้าเหรียญเหนือดวงมาคล้องใจกันภัยด้วยตะกรุดข้อมาพระสังฆใจพระเสมาว่าขึ้นหัวใจเจ็ดตำนานหนุมานหางเจ็ดคดสีพึ่งบทมหานิยมมหายันพุทธาคมลงอักขระด้วยมือปูพระพุทธเจ้าหาพระองค์พระผงสมเด็จศิลาแรงอาราธนาให้สำแดงให้ลูกมีแห่งสู่ชีวิต โอมว่ามาเยอะ สาธุ
และนี่คือภาพบรรยากาศภายในงาน
ทั้งหมดเนี่ย นะ
สา
พุทธาภิเษกรอบหน้าทีมงาน NZ Chat จะพาทุกท่านไปที่ไหน
พระนั่งเก่ง เข้าใจ ไหมไม่ต้องกลัว
รอติดตามชมกันนะคะ
ยังไงก็